เฮ้ย นี่พวกเราออกมาจากประตูแล้ว และนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงเหรอ
โอ้
ใช่ปะเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่มันดูเขียวๆนะ
ชัวร์หรือเปล่า
พวกเราหน้าเขียวกันทุกคนเลยพวกเราตายแล้วปะ
เปิดไฟดิเปิดไฟดิเพื่อน
มันมันเขียวอือแล้วก็มืดตื้อเลยนะเพื่อน
โอเค
โอ้โห
แป๊บนึงนะ
ว่าไง
ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อนายจำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นายชอบเจอผีอยู่เรื่อย และจากนั้นนายก็โดนลบความทรงจำพี่โบ
ใช่ คือคือ
นายเป็นใคร
เอา
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
พวกนายเป็นใคร
มันลืมอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่นาย นี่นายถึงกับสมองเสื่อมเลยเหรอ มา ถ้าอย่างนั้นเรียกฉันว่าพ่อสิ
พ่อบ้าอะไรเป็นผู้หญิง
<laughs>
เอาละ โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราออกไปจากทางนี้ดีกว่า ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นออฟฟิศหรือไม่ก็ร้านสะดวกซื้อที่พวกเราเนี่ยเข้ามาตอนแรกจำได้มา
มันเก่ามากเลยนะ
โอ้โหจำ
เฮ้ยมันเก่าจนเหมือนแบบเป็นทุ่งหญ้าเมซอน
เอาตรงนะจำไม่ค่อยได้
เออไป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 
โอ้
โอ้โหมีต้นไม้ขึ้นแบบนี้
ต้นไม้ขึ้นที่ปูนแล้วเนี่ย
เราอยู่ในไหนกันเนี่ย
เอิ่ม
เฮ้ยฝั่งนี้มีพื้นสีแบบฟ้าฟ้า
เฮ้ยมีไฟนี่หว่ามีไฟ
เอ้ยแล้ว
เฮ้ย
โถเพิ่งเปิด
ตรงนี้เปิดไม่ได้อะ
ไอ้โทร
ทุกคนได้ยินเสียงโทรศัพท์ไหม
โทรศัพท์นั่งอยู่ฝั่งนู้น โทรศัพท์อยู่ฝั่งนู้นเปล่า
ได้ยินโทรศัพท์ได้ยินโทรศัพท์
นี่มันสตูดิโอถ่ายหนังนี่ อ๋อฉันจำได้แล้วพวกเราเคยเข้ามาในสตูดิโอถ่ายหนังนี่
terminal film อ๋อจริง
และดูเหมือนว่ามันจะดูดเราเข้ามาในนี้อะ
มี
รีบหาโทรศัพท์เร็วโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
แต่มันมันกลายเป็นอเมซอนไปได้ยังไง
มีจอคอม
เฮ้ยแล้วตรงนี้มี
พี่โม
ที่แปะมา
พี่ไม้
มาลายนิ้วมือพวกเราคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เราอาจจะต้องสแกนลายนิ้วมือก่อนที่จะเข้าไปด้านในโรง
สแกนมือ อ๋ออันนี้อันนี้
เฮ้ย
ถ่ายหนังเหรอ
อันนี้ชื่อผมนี่ชื่อผมนี่ชื่อผม
งั้นลองสแกนนะ
โอเคงั้นเราสแกนพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สแกนแล้ว
สแกนแล้ว
แกแล้ว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเสียงอะไร
เอ้ยมีเสียงอะไรเปิด
ประตูเปิดประตูห้องนู้นเปิด
เหมือนเป็นประตูประตูแก๊บๆอะเปิด
มีเสียงประตูเปิด นี่นี่น่าจะเป็นฝั่งของโรงภาพยนตร์อะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว วู้
โว้
เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ยังดังไม่เลิกเลยใครเป็นคนโทรมาแล้วเนี่ย อาจเป็นเสียงของผู้กำกับก็ได้นะ
ยัง ยังใช้ได้อยู่อีกเหรอ
ถ้าฉันเจอเขาเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะจัดการเขาที่สร้างหนังผีอะไรนี่ขึ้นมาเนี่ยพี่ไม้ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยประตูแดงแดง
อุ้ย โอ้ยภาพลูกตานี้ที่มันอยู่ในจอทีวี
ขวา
แป้งนี่ไง
สีชมพูนี่นะ
โอ้สับมันใช้ได้อยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงโทรศัพท์ใช้ได้จริงด้วย ฉันรับนะ
รับเลย
รับเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ให้ตายเธอแล้วแล้วก็มีคนรับสายสักทีฉันดีใจจริงๆที่ได้เห็นคนอื่นออกมาจากในทีวีนั่นฉันมีเวลาพูดไม่มากนักนะเพราะงั้นเราเข้าประเด็นเลยดีกว่าอะไรอ่ะนายมีเรื่องอะไรเหรอ คือว่านายต้องออกมาจากที่นั่นนะถ้าเกิดว่าออกมาอย่างปลอดภัยได้แล้วแล้วก็ ฉันอยากให้นายหยิบเอ่อรีโมททีวีแล้วย้อนทุกอย่าง หมายความว่าไงอ่ะ ฉันต้องไปซ่อนแล้วและฉันต้องรีบวางสายก่อนเพราะงั้นนายช่วยปลดล็อกออฟฟิศหลักนั่นที
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
เฮ้ย
แป้งมันเปิดเลยอะ
ใช่มันเปิดเลย
โอ้ย เขารีบพูดมากเลยอ่ะแบบแบบลกมากอ่ะ
โอ้ เหมือนเขาเหมือนเขาจะหนีอ่ะ
ก็เหมือนเขากำลังอยู่ในอันตรายไงเขาก็เลยรีบปิดรีบไป
ใช่เขาบอกเขาต้องไปรีบซ่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ แต่เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกับเราแน่ตอนนี้พวกเราปลอดภัยปีศาจน่าจะไปกินเขาอยู่
ฮะ
แล้วคำถามคือใครมาจุดเทียนไว้ในนี้เนี่ย
ไม่รู้สิ แต่ตรงนี้เหมือนเป็นฉากในหนังแบบพวกหนังสยองขวัญเลยนะ
ใช่
คนในออฟฟิศกำลังทำงานอยู่กลางดึก
แล้วตอนเนี้ย
และหลังจากนั้นก็มีฆาตกรเข้ามา
เรากำลังอยู่ในหนังสยองขวัญ
พวกเราอาจจะเป็นพระเอกนางเอกก็ได้อะ พี่ไม้ฝั่งนี้มีทาง
ไปแอบตรงนี้เลยได้ไหม
แอบก่อน
แอบบ้าอะไรเล่ามานี่
<laughs> เสียงมันเสียงมันฮืดฮืดอ่ะ
เฮ้ย มีรูปลูกตาตรงนี้ด้วยเพื่อนมาเร็ว
วี
เหมือนมันมองเราอยู่ปะ
เขาบอกให้เราไปทางนั้น มีเสียงแปลกๆออกมาจากหลังประตู
มีลูกศรชี้ให้เข้าไปในนั้นน่ะ
พวกเราก็เข้าไปในประตู เฮ้ย
เฮ้ย
ในนี้โคตรมืดเลย
เปิดไฟก่อน
เปิดไฟฉายเร็ว
เปิดแล้วอ่ะ
ฉันไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ในสายนั่นน่ะเขาคือใครแต่อย่างที่รู้กันว่ามีคนติดอยู่ในนี้เยอะ
อืม เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ฮะเสียงอะไรไม่ได้ยิน
มาก
ทางซ้าย
มีด้วย
ฉันคิดว่าเสียงน่าจะดังมาจากทางนู้นนะ
มืออ่ะ
ประตูนี้เปิดไม่ได้เพื่อน เราต้องหาประตูอื่นเพื่อเข้าไป
แต่ลูกศรชี้มานี้แสดงว่ามันให้หากุญแจเพื่อเปิดประตูนี้สินะ
ถูกแล้วประตู
ใช่
หรือหรือไม่ก็ไปทำอะไรบาง
เยอะขนาดนี้
โอ้
อย่างเพื่อให้มันปลดล็อก
ฉันว่าเนี่ยน่าจะเป็นโรงแรมอย่างแน่นอนดูดิห้องเพียบเลยอะ
แล้วมันเปิดไม่ได้สักประตูเลย
ถูก ฝั่งนู้นมืดชะมัด คงมีตัวอะไรรอเราอยู่แน่ๆถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปลึกกว่านั้น
โอ้ แต่ทางเอ้ยเดี๋ยวห้องห้องห้องนี้เปิดห้องนี้เปิด
ไหนๆพี่โมข้างในมีอะไรอะ
อะไรเนี่ยแปดแปดศูนย์อะไรอ่ะ
เนี่ย
แปดศูนย์ อ๋อเราต้องเก็บอะไรบางอย่างมานี่ไง
ฮะ
กดปุ่มหนึ่งปุ่มเพื่ออะไรอะ
กดทำไมอ่ะ
สี่ห้า
เฮ้ยบนจอมันเปลี่ยนเลขได้นี่
หก เอ๊ะ เออก็จริง
อ่ะเปลี่ยนไปเลขแปดดิ อ่ะกดปุ่ม อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง
หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งอ่ะกดปุ่ม
อ๋อคือต้องทำให้เหมือนกันทั้งสองจอเหรอ
อ่า
อ่าเข้าใจละมันคือการกดรหัสผ่านนั่นเอง
โอ้โห อ่ะ คือเดี๋ยวนะเราต้องใช้ความรู้ระดับอนุบาลในการแก้ไขอันนี้เลยนะ
โอ้ เออ
ถูกต้องฉันบอกเลยว่าพี่กิตเนี่ยเขาอยู่อนุบาลสามส่วนพวกเราอยู่ปหนึ่ง
ว้า
เขาได้เปรียบอะเขา
เรายังเก่งไม่เท่าพี่กิตเลย
ผมอดนอนกลางวันแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเจ็บ
หนึ่ง
เรียบร้อย
ไปคือ
ทับเจ็ด
เสร็จไปหนึ่งอันแสดงว่ามีคอมพิวเตอร์แบบนี้เจ็ดอันอะ
ต้องทำต้องทำอย่างนี้ เจ็ดที่เลยเหรอ
อ๋อ อ๋อ
ว้าย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย ตัวบ้าเลยเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยพี่โม
หนี
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อือ
อะไรวะน่า
นี่ก็หนอนชา
อือ
เราต้องหาทางหาทางแอบตรงไหนสักที่หนึ่งพี่
เขียว
อูทางตัน
โมตรงนี้ทางตัน
มันเหมือนมัมมี่เลยอ่ะ
ทางตันแป้ง
อุ้ย
เฮ้ย พี่กิตมันไปไหนแล้ว
สวัสดีครับ มันเดินไปหาทาโม่
มันคือปีศาจมัชเมลโล่
โอ้อะไรล่ะ เฮ้ย
มันเดินไปฝั่งนู้นน่ะ
พี่โมหาทางไปต่อเร็ว
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
เร็วว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ปลอดภัยฝั่งนี้ปลอดภัย
มาเร็วมาเร็ว
ใช่เหรอเมื่อกี้เราเห็นประตูเปิดฝั่งนู้นน่ะ
ฉันไม่รู้แต่ทางฝั่งนั้นน่ะมีไอ้มัชเมลโล่นี่ไงฉันเจอแล้วหนึ่ง
มัส เก้า แล้ว
เก้า
ฉันดูต้นทาง
ก็ปุ่มให้
เฮ้ย
อุ้ยมันมา
อะไร
มันคำราม
พี่กิตนั่งลงพี่กิตนั่งลง
อุ้ย นายกดปุ่มดิเดี๋ยวเรากดให้
อุ้ยอุ้ยตกใจว้าย
ว้ายมีเพื่อนเราโดนกินไปแล้วหนึ่ง
เอาผมไปยืนหน้าประตูผมโดนเลย
พวกพวกนายต้องหลบเข้าห้องนะอยู่
และ
อย่า
นอกห้องโดนนะ
แล้วไปยืนหน้าประตูทำ
อย่าหน้า
อยู่ในห้องแต่ว่ามันมีเก้าอี้บังอยู่มันน่าจะเข้ามาไม่ได้นะ
ดีจัง
มันตามผมมา
ตัว จะบอกว่า
เออ อุ้ย
ตัวมันใหญ่มันเข้าห้องไม่ได้
โอ้ ทุกคนจะบอกว่ามันวิ่งเร็วมากขนาดฉันวิ่งฉันยังไม่พ้นเลย
ว้าย
โอ้
หวัดดี
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆอ่ะใช่ใช่ไหม
ทิชชู่
มั้ง
ใช่
ม้วน
โอ้น่ากลัวชะมัด
เราทำ quest อยู่
แล้วพี่กิจทำอยู่คนเดียวพวกเราพวกเรากินแรงพี่กิจสุดๆไปกันต่อ
ได้แล้วสองเครื่อง
พี่ไม้นายล่างมันอยู่เหรอ
ไปไหน
ฉันไม่ลากมันกำลังเดินมาอยู่ตรงห้องแรกที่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 เรากดปุ่มอะห้องแรกเลย
โอเคโอเคงั้นตอนนี้พวกเราต้องแยกย้ายกันไปทำ quest นะเพราะว่ามันมีหลายห้องเหลือเกินอ่ะ
อันนี้ห้องหลบ
ฉันจะดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นประตูไม่เปิดเลย
ไปโอ้ชาโม่ตกใจหมดเลย
อย่าอย่าออกไป
ว้ายพี่ไม้เข้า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 
วิยาวิยา
อุ้ย
สวัสดี
มันเหมือนแมงมุมเลยอะ
อุ้ย
มันมันเหมือนแมงมุมบวกมัชเมลโล่ไงไม่รู้
เอ้ย
ตัวมันดูนิ่มนุ่ม
<laughs> นุ่มเหรอ
มันไปได้ยังพี่กิต
มันเพิ่งมันเพิ่งมาห้องผมเมื่อกี้แล้วมันไปไหนแล้วไม่รู้ มันไป
โอเคน่าจะปลอดภัยนะ
มันอยู่ทางซ้ายมือ
ฉันไปต่อละ
งั้นเราวิ่งไปทางขวา
อุ้ยฉันกำลังตามหลังมันอยู่
เฮ้ยเจอกล้องใครถ่ายอยู่
โอ้โห พี่ไม้นายเห็นที่ฉันเห็นใช่ไหม
เอ่อ
มันเดินไปทางขวาแสดงว่าฝั่งนี้ปลอดภัย
โอเค จริงไหม
ลุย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 
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอุ้ยใหญ่จัง
โห
มีเครื่องดนตรีด้วย
มีห้องสำหรับนั่งฟังดนตรีด้วย ถ้าเปิดเสียงมานี่ถือว่าเป็นการล่อมันอย่างดีเลยนะเนี่ยเพื่อน
ฟังไหมล่ะ
จะเปิดไม่ได้อะดิ
ลองเปิดดูดิ
ฉันเจอละ รหัสผ่านอยู่ฝั่งนี้พวกนายไปตามหารหัสผ่านเพิ่มแล้ว
แป้งกดไปเดี๋ยวฉันตื้อเอง
โอเค
โอเค สี่
เฮ้ยผมเจอผมเจอ
สามห้า โอเคเจ็ด
ผมเจออีกห้องหนึ่ง
เอ้าเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งใจเย็น
แหมหลายเกิน
เกินเกินเกิน สาม โอเคเรียบร้อย
โอเคสามอันละ
ได้สามเครื่องแล้วเหลือแค่สี่
สวัสดี
สวัสด
ฮัลโหลี
ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ
โอเคข้างหน้าข้างหน้ามีเบอร์มีห้องอยู่มีใครเข้ายัง
เครื่องครับเหลืออีกสามเครื่องเสร็จละ
โอเคนี่ชาโมเสร็จแล้ว
หลบปะเนี่ยนี่ไงห้องนี้พี่โมทำ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วฝั่งนี้อะ
โหแล้วฝั่งนี้ประตูเปิดไม่ได้เลยถ้ามันมา
โอเคเหลืออีกสอง
เอ้า
ตันเหรอ
นี่เราโดนอัดก๊อปปี้นะ
ตันหมดแล้ว
โอ้ห้องนี้ตัน
เหลืออีกสองอันสุดท้ายเท่านั้น มีแค่ทางเดียวที่พวกเราจะต้องไปนั่นก็คือ
เฮ้ยเหมือนมันอยู่มันอยู่แถวผมมันอยู่แถวผม
แล้วแถวคุณอยู่ไหนอ่ะ
ทางฉีกไปฝั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกัน
โอเค
พี่แป้งวิ่งติดประตู
ฉันติดประตู
<laughs> โอเคเลย
แล้วมันมันมันร้องโหยหวนอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่มันฉันเอง
อ๋อ
มันไปไหนแล้วมันไปเร็วจังอะ
ฉัน ตัวโหยหวนมันมีทางแยกที่เมื่อกี้ฉันกับพี่ไม้เดินไปอะที่ตัวนั้นมันผ่านผ่านไปพอดีหาทางหลบแล้ว
ไปไหนเร็วออกดีกว่า
มันอยู่กับฉัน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 สวยแล้ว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 หวังว่ามันจะมันจะตามหาฉันไม่เจอโอ้ย
เหลืออีกหนึ่งเครื่องครับ
วาย
เจอเหยื่อแล
วาย้
วพี่ไม้นายโดนเหรอ
ใช่แต่มันแต่มันแต่มันกลับมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
มันมันดักทางที่แป้งที่แป้งตุยเมื่อกี้
แต่มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคมันมาหาฉันอีกรอบนึงเร็วหน่อยพี่กิตพี่โมเครื่องสุดท้ายอะความหวังอยู่ที่พวกนายแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
แล้วมันเปิดหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่ไม้มันเปิดได้
โอ้
อะ
yes วู้
เอ้ยโอ้แคบจังอะ
yeah มันเป็นทางเดินไปน่าจะเป็นห้องสตูดิโออีกฝั่งนึงอะ
โอ้ หลังจากเราออกมาเข้ามาจากห้องนี้มันเป็น
โอเค
เฮ้ยแต่ว่ามันมันเป็นทางแคบที่พวกเราต้องเดินขึ้นไป
โหย
เอางี้ถ้า
ซึ่ง เราไม่รู้ต้องเจออะไร
ถ้าไอตัวนั้นวิ่งตามมาเนี่ยไม่มีทางหลบเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่ามันขึ้นไปได้เรื่อยๆอ๋อนี่ไง
เฮ้ยมันมีละมีราวตากผ้าอันละร้อยด้วยอะ
เจอทางแล้ว
โอ้ เฮ้ย
เจ้านี่มันอะไรเนี่ยวิธีที่ผู้กำกับใช้บังคับพวกเราให้อยู่ที่นี่มันน่าสนใจจริงๆ
อืม
นี่อันนี้มันคล้ายๆ backroom เลยนะ
เออ
ใช่แต่ว่า
เฮ้ย
แต่มันมีสีสัน
ทำไมไฟยังติดเห็นไหมเป็นสีๆอ่ะเราต้องจำสีไหม
พวกนาย มาดูรูปนี้ดิ
ไหนหรอ
ใครเขาสร้างบ้านอย่างเงี้ยบันไดแปลก
เออ
เฮ้ยพี่โมนายจำไม่ได้เหรอนี่มันห้องใน backroom นี่ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านอ่ะมันมีบันไดแบบนี้จริงๆ
โอ้
ๆจำไม่ได้ผมผมบอกแล้วไงผมความจำเสื่อม
กลุ่มนะ
โหยงั้นเดี๋ยวฉันจะพานายไปเล่นอีกรอบ
สีชมพูแล้วมันไปไงอะ
เสียเวลานะ
ฉันคิดว่าเราน่าจะขึ้นลิฟต์นี้ป่ะนี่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 เดี๋ยวขอจำก่อนนะชมพูหนึ่งขาวสองฟ้าสองแล้วก็เหลืองหนึ่ง
โอเค print screen ก็อาจจะ
เป็นสกรีนง่ายสุดนี้
พี่กิดแย่มาก
ไอ้นี่ไอ้นี่อุตส่าห์จำไม่ได้เป็นสกรีน
โอเค
ไปไปไป
โก
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมีมีเสียงโทรศัพท์ด้วยอะ
ใครโทรมาอีกอะอย่าบอกนะว่าเป็นไอ้คนเดิมอะ
เฮ้ยนายไปรับดิ
ตามหาโทรศัพท์เร็วทุกคนโทรศัพท์อยู่ไหน
นู่นไงสุดห้องนะ
โอ้ยตอนนั้นน่ะฉันเจอแล้วอุ้ยตรงนี้เป็นโรงแรมนี่นา
เฮ้ย
ปึ๊บฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
Hello again.
ให้ ตายเธอสวัสดีอีก
As of right now,
ครั้ง
I am completely safe.
ตอนนี้ฉันปลอดภัย แล้วนะเพราะงั้นฉันมีเวลาพูดมากกว่าเดิมนิดหน่อย
So, I have a little more time to talk. First of all, I am in the building security office, so I can see you on the cameras.
อย่าง แรกฉันอยู่ที่ ห้องรักษาความปลอดภัยฉันสามารถมองเห็นพวกนายผ่าน
There is actually a camera in the room you're in right now, so away that is.
กล้องได้ และตอนนี้มันมีกล้องอยู่ในห้องของพวก นายด้วยฮ่าฮ่า งั้นเบิกมาทักทายหน่อยไหม
Anyways, things seem to be way worse than I initially thought.
ยังไงก็เถอะ
The spider thing that you encountered does not belong in the real world,
เรื่องทุก อย่างมันดูเหมือนจะแย่กว่าที่ ฉันคิดไอ้เจ้า แมงมุมนั่นมันเจอนาย แล้ว
meaning that the director is awake again and is letting things from the T V world
และมันไม่ควรอยู่ในโลก แห่งความจริงด้วย ซ้ำ
ฮะ
into the real world.
นี่มันหมายความว่า
Now, if you want to get out of here alive, I need you to listen to me very,
พวกเราอยู่ในโลกแห่งความจริง แล้วไอ้พวกสัตว์พวกนั้นมันหลุดออกมาเหรอ
โอ้
very carefully.
แย่แล้ว
ไม่นะนี่มัน
The place
แย่สุดๆไปเลยอะ
ตั้งใจฟังนะ ฉันอยากให้นายรอดออกไปจากที่นี่
places in the building, it too has its own dangers.
ที่นี่พวกนายอยู่ตอนนี้มันคือย่านพักอาศัย
Obviously, when you leave this room, we can't keep talking.
และเหมือนกับว่า พื้นที่อื่นๆใน อาคารมันมีอันตรายใน ตัวของมันเอง
It's not like you can carry the phone everywhere, but I will, and I mean, I'm assuring you, I will be watching you on the cameras.
ด้วย
เขาบอกว่าเขาแค่จะดูเราผ่านกล้องเท่านั้น ขอให้นายปลอดภัย
โอ้โหไม่ได้มาช่วยหน่อยเหรอ
แล้วนี่ทำว่า
อืม พี่โม่นายเจอเอกสารอะไรหรอ
เออมันเขียนว่า indoor hotel ก็คือเหมือนโรงแรมที่อยู่ในร่มเนี่ย แล้วเขาบอกว่าอ่าอันนี้คือเป็นเหมือนจดหมายจากผู้กำกับนะ
อ่า เออ
เขาบอกว่าถ้าสรุปโดยรวมเลยเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ทั้งนักแสดงทีมงานอะไรพวกเนี้ยอยู่ในที่โรงแรมแห่งนี้พร้อมกันไปเลยให้เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองกันไปเลย
เฮ้ย
โอ้อยู่ในนี้หมดเลยเหรอโอ้ย
เออเพื่อเพื่อเพื่อให้การถ่ายหนังเนี่ยมันแบบจะได้แบบสะดวกมันจะได้
แล้ว
ราบลื่นต่อเนื่องกันอ๋อโอเคโอเค
อินมันจะได้แบบ เอออะไรอย่างเงี้ยแต่มันแปลกนะ
ทำไมอะ
เออเพราะว่ามุมมุมขวาบนของจดหมายมันเขียนว่าโกหกเขาไม่ได้มาสนใจอะไรพวกเราเลยเขาแค่อยากจะควบคุมทุกอย่าง
อ๋อ จริงๆแล้วทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยอาจจะโดนบังคับให้ทำอะไรบางอย่างที่เขาไม่อยากทำก็ได้นะ
โอเคเราเหลือที่เดียวที่เราจะไปแล้วคือในนี้
ใช่ และไอ้แมงมุมนั่นมันออกมาจากโลกแห่งจินตนาการมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแสดงว่ามันต้องตามเรามาได้อะดิ
โอ้โห แล้วห้องอย่างนี้เอ้
เฮ้ย
ห้องไปไม่ได้เลยเพื่อน
ยตะกิด ตะกิดมีอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงไฟจี่ๆมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เหมือนมีคนพิมพ์อะไรอย่าง
เฮ้ย
เออ
เออ
จริงฉันได้ยินเหมือนกันอะ
มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นไอ้เจ้าคนที่อยู่ใน
เฮ้ยหรือเป็นเสียง
ห้องรักษาความปลอดภัยก็ได้
นี่นี่
หรือมันเป็นเสียงไฟ
มันดังจากห้องเนี้ยแต่ประตูห้องนี้เปิดไม่ได้เหมือนมีอะไรขัดอยู่
เราต้อง
มามามา เราลองไปอีกฝั่งหนึ่งของห้องดีกว่า
ต้องต้องโดดข้ามหน้าต่าง
อ๋อไม่ใช่เสียงไฟกระพริบเสียงไฟกระพริบเสียงไฟกระพริบ
เฮ้ยตรงนี้มี ตรงนี้มีกำแพง แล้วก็มีเอ่อ
ไหนต้องโดดข้ามหน้าต่าง
ที่สำหรับกระโดด
เฮ้ยชะโมกไปแล้วว้าว
เฮ้ยพี่โม
ผมอ่ะเก่งออบบี้ไง
อืมอ้า
เอ้
อ้าว
ยฉันมาแล้ว
เออนายมีคนโดดมีคนหนึ่ง
<laughs> โอเคเอา
นี่ นี่เอ้ยเอา
เอา
<laughs> เก่งออฟบี้
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
เฮ้ยอ่ะ
โอเค
ไปเถอะ
ถ้าเราข้ามมาได้ฝั่งนี้แล้ว เฮ้ยนี่ไงกล้องวงจรปิด เอ้ยนายเห็นพวกเราใช่ไหม
สวัสดีครับ
ฉันเห็นฉันเห็นไปเลยไปเลย
ไม่น่าติดมั้ง
อยากรู้จังเลยว่าในห้องนั้นมีอะไรอ่ะ
โอ้โห
ฉันว่าเสียงเสียงเสียงไฟนี่แหละแบบแบบแบบ
โอ้
ไฟกระพริบปุ๊บปริบเหรอ
แบบเห็นไหม
เฮ้ยเอ้ย
เราตายทีละคนอาจจะ
<laughs> พี่โมนายกระจอกมากครับนี่คือ
อืม
obby ช่วงเวลาแห่ง obby อ้า
ไปทีละคนดีกว่าอ้าว
แป้งนายกระจอกมาก
อ้า
นายกระจอกมาก
ย่า
เฮ้ยฉันถึงก่อนคนแรกก่อนเนี่ย
ย่า
จริง
บ้าจริง
นายกระจอกมากพี่โม
<laughs>
ย่า
เอื้อ
เฮ้ย
ฉันมาแล้ว
นายกระจอกมากอีวา
ฉันเชื่อเลยว่าพวกเรา
เฮ้ย
โอ้โห
เนี่ยต้องออบบี้ไปอีกนานไปพี่ไม้
อีก ระยะนึงเลย
ที่นี่มันเป็นโรงแรมที่พวกเขาสร้างขึ้น
เฮ้ย เกินเกิน
ขอขอเทคตัวก่อน
มา แต่ว่า
โอเค
ฉันคิดว่านะผู้กำกับเนี่ยน่าจะให้พวกเขาอดอาหารอย่างแน่นอนฉันไม่เห็นห้องครัวเลยในเนี้ย
เขาให้กินนี่ไงของเซเว่นไง
กินเนื้อตัวเองมากกว่า
อ้า
อะ
อะไรทำไมตกใจหมดไอ้บ้า
นายกระจอกมากเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามฉันมา
ทางออกหรือเปล่านั่นน่ะ
ทางข้างหน้าเป็นทางแคบอีกแล้วอะ โอ้โห ตลอดมุมตึกนี่มันดูน่ากลัวแล้วภาพนี้ภาพอะไรเนี่ย ภาพประตูสีดำที่อยู่บนท้องฟ้า
โอ้
อืม
แปลกๆนะ
พวกเราอาจจะต้องไปที่ระเบียงด้านบนแบบนั้นหรือเปล่า
เหมือนหนังเรื่อง True Man Show
เราอาจจะต้องไปที่ประตูสีดำไม่นานก็เช้า
แป๊บนะ ผมอยากรู้ใครมันออกแบบอาคารเนี่ยคือโอ้โหไม่หลงทางกันเหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่หลงอะดิมันมีทางให้กั้นอยู่
อะไรแดง
เฮ้ยรูปแมว
ไม่มีภาพแมว
ๆว้าย
แมว
ไอแมวส้ม
แมว
เราตามไฟ
แมวนอนในกล่อง
แมวในกล่อง
กระพริบไปมา เฮ้ย ข้างหน้าตรงนี้มีห้องอีกแล้ว ไอเดี๋ยว
ฮะแล้วกลับ โอ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
I see you
สวัสดีครับ
พ่อไหมเหรอ
ไอไอทีวีสีชมพู มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย
พ่อ
เพื่อนตะเอ้ยพ่อตะไม้อะย่าตะไม้
มันตกลงมาได้ยังไง
พ่อฉันบ้าไปแล้ว ฉันไม่ยุ่งด้วย
พี่ไม้
อ๊ะ
เอ้า
นั่นไง พ่อนายกำลังจับตามองนายอยู่
โอ้
พ่อนายกำลังเอ่อภูมิใจในตัวนายที่ตกลงไป
ภูมิใจมาก
เอาละพี่โบนายกระจอกมาก
<laughs>
พวกเรารีบหนีไปดีกว่าทุกคนอ้า
เอ้าเอ้า
อ้าว นายกระจอกมาก
สล็อต
ไป
<laughs> นายกระจอก
อ้
นายกระจอกและกระจอกมาก
มาก นายกระจอกมาก
ต้องรีบหนีไป
อ้า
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 เร็ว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 
โอ้ย
ทางมันก็ไกลเหลือ
เอ้า
ก่อนที่เจ้าน่าจะตามมา
เกิน
ก่อนที่เจ้าน่าจะตามมาพวกเราต้องรีบหนี
เร็ว ฉันถึงคนแรกแล้ว
ฮึบ
นายกระจอกมาก
ฮึบฉันกำลังไปอยู่
สล็อต เร็วเร็ว นาย นายกระจอกมาก
ยังยัง
นายกระจอกมากๆ
ยังไม่ตายเลยมาโต
อีวานายกระจอกมาก
มาแล้วมาแล้ว
อ่า
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรให้เข้ามาดูราวราว
อุ้ย
นี่ไงฉันเจอแล้ว
ตากผ้าอุ้ย
มุดท่อเลย
ช่องระบายอากาศเข้าได้
โอ้
โอ้
ไป
อุ้ย โอ้ ท่อ นายนำเลยสล็อต
โหในช่องระบายอากาศนี่ทำไมมันกว้างจัง
ซ้ายขวา
ทางขวาไปไม่ได้
อย่างน้อยอย่างน้อยก็เปิดไฟได้นะ
นี่นี่นี่ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้
ซ้ายเมื่อกี้นายออกมาทางซ้ายออกทางขวา
คือฉันหันหน้าไปทางนั้นพอดี
อ๋อ
มีลูกศรบอกว่าไปทางซ้ายได้นะ
แล้วไปทางขวาไม่ได้เหรอ
ซึ่งทางขวาอาจจะมีตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เฮ้ยเขา
เฮ้ยทำ
เฮ้ย
อาจจะหลอกเราก็ได้
ทำไมมัน
เสียงมัน
ใครจะรู้
เสียงไว้
หลอนๆนะ
ดีไม่ดีที่ตกไปเนี่ย
ข้างใต้นี่มันมันเสียงหลอนมากมีลูกศรต่อไป ลุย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  ชะบึบ ชะบึบ ฉันว่าไอตัวทีวีสีชมพูมันต้องคานตามเรามาในท่อนี้แน่ๆเลย
ตีนายอย่าเพิ่งจินตนาการดิมันยิ่งน่ากลัวน่ากลัวอยู่นะ
ฮึบ ก็ใช่อะดิ พี่โม่นายตามมาหรือเปล่านายโดนง่าบไปแล้วไหม
ยังยังยัง
ทางแถวอะ
ตามอยู่ พอดีเมื่อกี้ ฉันสำลัก
เดี๋ยวนะ
มีคนตด
ทำไมพวกเราตามลูกศรไปเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนเหมือนมันหลงทางอะ
มันตด แต่ตอนนี้
มันเหมือนเป็นเส้นทาง
มันวนนะเพื่อน
แต่ตอนนี้เราเรากำลังไต่ท่อลงมาเรื่อยๆนะลงไปไหนนี่
เดิมๆไงก็ไม่รู้อะ
ไปเพื่อน
ไม่แต่มันเหมือนเดิมเอ๊ะ
เฮ้ย
ไปทางซ้ายแล้วมีเครื่องหมายตกใจด้วย
เอาไงอะ
ข้างซ้ายมีอะไรหรอ
เอาไงอะทางซ้ายจะตกใจหรือเปล่า งั้นแนะนำแล้วกันฉันอยู่หลัง
ฉัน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 คิดว่าเราควรไปขวาไหมอะ
เอาไง
อ่ะ
หรือว่าให้รีบไปเครื่องหมายตกใจอาจจะบอกว่าให้พวกเรารีบไปนะ
รีบๆไปมั้ง
หรือให้เราไปแบบตกตกใจตกใจอ๋ออ๋อว้าวว้าวว้าว
ไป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 
อุ้ยอะไร
อ๋อ
ว้าย
ห้ามไปซ้าย
อันนั้นคือทางหลอกใช่ไหม
ใช่
เท่ากับว่าถ้าเราเห็นไอ้โต๊ะกระจายอันนั้นเราต้องไปขวา
เอาเดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยมันมันมันเป็นกล้องอะ
แล้วเราไปคือกล้องคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยฉันก็เห็นเป็นกล้องเหมือนกันอะพี่โม่นายยังรอดอยู่ไหม
ยังรอดอยู่เพราะฉันไม่ได้เลี้ยวไปกับพวกนาย
พี่โม่นายไปเลยเราจะเดินตามกล้องพี่โม่
เฮ้ย
เฮ้ยฉันเห็นโม่ว่ะ
โม่อยู่ไหนอะ
กล้องเบอร์เจ็ดมีพี่โม่อยู่
แต่โม่ไปแล้ว
ผมยังมุดอยู่ในท่อนะ
อ๋อคือเราตายจริงๆจนกว่าทุกคนจะตายหมด นาย
โอเค ดีนะเนี่ยที่พี่โม่ยังรอดอยู่ไม่งั้นพวกเราตายหมดแน่
แม่แล้วก็เชื่อเลยนะเชื่อลูกศร
อ่ะอ่ะ
กะแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรหลอกฉันก็เลยไม่ไม่กล้าไป อ่ะฉันฉลาด
ตอนแรกฉันจะไม่ไปแล้ว
แล้วพาพวกเรารอดหมด
ฉันนึกว่านายผ่านด่านฉันก็เลยไปไปมั่ง
อย่าเลยนายอยากไปฉันรู้
รู้ไหมเมื่อกี้เราเจอผีผีถั่ว
เอ้า
อยากเจอ
ลันเตา
เจอเหมือนกันอะ
สิ่งที่เรียกว่าผี
ถั่วลันเตา
ผี เฮ้ยพี่โม่หวัดดีขอบคุณมาก
โทรศัพท์โทรศัพท์อีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
รับเลย
ใครอะ
โอ้เหมือนแกลเลอรี่เลยนะห้องเนี้ย
ดูรูปดิ รูปภาพรูปภาพขอบขอบที่อย่างหลอนมีรูปแมวกำลังกินไอติม
ที่นี่มันใหญ่
กินข้าวกินข้าวโพดด้วย
นี่มันใหญ่เกินไปไหมอะ
นี่คือห้องจัดแสดงแน่นอนเลยอะ เราต้องหาปุ่ม
อุ้ย
อะไร
โอ้โห ตัวอะไรมันวิ่งวะเนี่ย
โอ้โหอะไรอะ
ไม่
มัน
ฉันไม่เห็นอะไร
แป้งลงไปเด
เห็นยังอ่ะเห็นยังอ่ะ
มันหลุดมาจากภาพศิลปะอะมัน
มันวิ่งเป็นหมาเลย
หน้าหน้าตามันเป็นไงอ่ะ
คือรูปภาพตัวที่หน้าฟอนต์เมื่อกี้เลยหน้าตามันเป็นสีดำๆแล้วมีสีติดตามหน้าเหมือนภาพวาดอะ
ภาพวาดเกี้ยนะ
ใช่ มันจะโผล่มาจากรูปแรกก่อนแล้วต่อที่รูปสอง
เดี๋ยวดูต้นทางให้ เหรอ
ถ้ามันมาเป็นรูปตัว L เสร็จปุ๊บ เราจะสามารถไปห้องอื่นได้อย่างเช่นห้องพี่โบเป็นต้น
มาเร็ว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  มาเร็ว
ชุดุ อันนี้หันหลัง
อุ้ย
โอเคเรียบร้อย
เย้
ต่อไปต้องไปอีกฝั่งนึงอะ ไปเลย โอ้โห
อุ้ย
ไอ้นั่นมันรูปอะไรกันเนี่ยฉันเหมือนเห็นเออมันเดินเฉียดไปเฉียดมาอยู่ตรงนู้นน่ะอ้ายโอ้โห
มันมาจากข้างหลังแป้งอ่ะ
เล็บขบฉันแค่ง้อยออกไปนิดเดียวเองอะ
ไหนโดนมันฉกเหรอ
โอ้โหฉันยิ่งกว่าโดน
ใช่
โอ้โห
ฉกอีก ฉันโดนงาบ
ไปไม่ได้สักที
ว้าย
โหนะ
โอ้โห
เจอแล้วให้จัดการเลยไหม
จัดการเลย
โอเค
ตอนนี้เหลือแค่สามเท่านั้นประตูทางออกจะเปิด
ฉันเจออีกหนึ่งแล้วเอาตัวกิจทันเกมหมดเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
ลุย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 ผู้นายทำได้ผู้นายทำได้
ผมทำให้ผมทำ
ว้าย
ผู้นายทำได้
ผมทำให้อีกอันแล้ว
แต่ไม่โดนโฉบไปแล้ว
ว้าว
เฮ้ยเจออีกอันแล้วหมดยัง
เหลืออีกหนึ่ง
ว้าว
อ่าผมผมอยู่อยู่จุดเกิดเหลือเหลือเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอเคครบ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ครบแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
จะให้เปิดเลยไหม
เปิดแล้วไหมเพื่อน
แป้งแป้งเราแต่เลย
จะกลับมาไหม
เราดึงหัวเข้ามาเลยดึงหัวเข้ามาเลย
ไม่ต้องกลับมาหรอก
เราใช้เทคนิคดึงหัว
โอ้ยลูกตา
โอ้โหลูกตา
โอ้
มันมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่ไม่ใช่คนในโทรศัพท์แต่คือไอทีวีสีชมพู
ใช่พ่อฉันอะ
อะอะอะ อะไรอะประตูอะไรอะ
นี่ไงมีประตูอีกแล้วอะ
เฮ้ยมีดอกกุหลาบอื้อเลย
มี
ฮะ พี่โบ
พวกนายอย่าเพิ่งไป
ตรงนี้ตรงนี้เราต้องการคีย์คีย์แพดอะ
มาดูนี่ก่อน เออมาดูนี่ก่อนแต่ละโต๊ะอะมันจะมีตัวอักษร A B C D อยู่แล้วดอกกุหลาบจำนวนไม่เท่ากัน
อ๋อ
โอ้
นี่อะไรนี่เออะไรเอ
แสดงว่ารหัสผ่านอาจจะเรียงตาม A B C D มีทั้งหมดสี่ตัว งั้น A A มีดอกกุหลาบกี่อัน
ฉันนับ B ก่อนแล้วกัน
หก A หก
A หก อ่ะเดี๋ยวฉันขอลองหน่อยนะ A หก
B แปด
B แปด อ่ะฮะ
C สาม
C สาม
D dog สอง
C สาม D dog สอง
โอ
เรียบร้อย้
สมองฉับไวขับ
อ้าว
ตูเปิด
ถ่ายเป็นก้อน
ว้าวทำไมมันง่าย
จริง
แต่ห้อง
ขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ห้อง photography มันสามารถเข้าได้อะเข้าไหม
เราลองเข้าไปดูก่อนไหมอะ
ไม่
มีอะไรอ่ะ
เผื่อว่าเจอเบาะแสสำคัญ
ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่า
ชุบ
มีลูกตากับประตูที่เปิดไม่ได้โอเค
แล้วเข้าเข้าได้ด้วยเหรอ
ฉันคิดว่าเข้าไม่ได้นะพวกมันน่าจะไม่อยากให้เราเข้าไปหารีโมทแน่นอนอะ
อันนี้เรียกเข้าไม่ได้
จากคำให้การของคนที่รอดชีวิตมาแล้วก่อนหน้าเราเขาบอกว่าถ้าเราอยากย้อนกลับไปเราต้องเอารีโมทมาเพื่อย้อนเหตุการณ์ทั้งหมดเราก็จะได้กลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหม
หรือใช้ใช้รีโมท
ย้อนด้วยรีโมทเนี่ยนะ
หรือใช้รีโมทปิดมัน
ไม่รู้แฮะ อาจจะกำจัดมันได้ก็ได้นะเฮ้ย
เฮ้ย
รถไฟฟ้า
รถรถใต้ดิน
เฮ้ยรถขนส่งขนส่งขนส่ง
รถ รถใต้ดินน่ะ
ฮะ นี่มันคือทางออกที่แท้จริงเหรอ
นี่เหรอ ไปไปเลยไหม
เอาดิ
โอ้
ขึ้นสเดี๋ยวเราลงบางว่า
เยี่ยมเอ้ย
เฮ้ย
cutscene แบบ
เฮ้ย
อุ้ย
นี้ ฮัลโหลฮัลโหลฉันเจอพวกมันแล้ว มันกำลังจะออกไปสู่ทางออก
เฮ้ย
มันก็ไม่ตามเรามาทำไม
ที่แท้จริง
อุ้ย
เอ่อมาแบบนี้
โอ้ อยู่ในรถไฟ
ฉันว่า
วิ่งทางไหน
มันต้องวิ่ง
อุ้ย
แน่ๆเล
วิ่งทางไหนวิ่งทางไหน
ย
ทางไหนอะ
ฉันไม่รู้
ทางแดงๆนั่นปะ
อยู่
พวกเราไปที่ทางออก
อยู่ตรงกลางไว้ก่อนแล้วกัน
ฉันเปิดประตูอยู่ฉันเปิดประตูอยู่
นี่ไง exit นี่ไง exit
พี่กิตเปิดคนเดียวเปิดคนเดียวพี่กิต
อ๋อ
โอเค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 
ฉันเปิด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 ฉัน
เฮ้ย
โอ้โอ้โห
ข้างหลังมาแล้วเร็ว
เร็วเปิดอีกเปิดอีก
โอ้โหโอ้โห
ได้เปิดได้เปิด
โอ้ยเปิดหลายทาง
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าย
ฉันเปิดอยู่ฉันเปิดพี่โมเปิดพี่โมเปิด
โอ้มันคานมาแล้ว
นายอย่าบังฉัน
เร็วหน่อยมันตัวใหญ่มากมันมีหลายขามันมีหลายขาเปิดอีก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 
เอาไอ้ไม้อย่าเพิ่งดิ
อ่ะอ่ะ
อย่าเดินซ้อน มันมีสองบานอย่าเดินซ้อน
นะ
โอเคงั้นพี่โมเปิดคนเดียวนะ
คนเดียวนะแล้วเราคนอื่นยืนรอบๆไว้
ได้
ยืนรอบนะ
ได้
ไปพี่โมเปิดไปไปไป
ได้
ขอร้องล่ะถึงขบวน
มี
ใช่
มี
ถึงขบวน
มี
อีก
หน้าสัก
อีก
คิดว่าน่าจะสิบโบกี้แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้นับแล้วมันกี่โบกี้
มีอีก
หรือว่ามันมีทางออกทางอื่นด้วยหรือเปล่าแบบว่าข้างๆหรือว่าข้างหน้าหรือว่าข้างหลังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ถ้าไม่น่ามีอ่ะ
มีอีก
โอ
มีอีก
้
เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย ฉันไม่รู้ ลุยเลยด่วนด่วนด่วน
มีอีกเหรอ
ทางออกหรือยังทางออกหรือยัง
โอ้โหนี่ยากขึ้นอันนี้ยากขึ้น
ยัง โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหมีอุปสรรคด้วย
ก็โหดเกิน
เออ ฉันจะทำให้รถไฟนี้มันพังและพวกแกจะต้อง
เฮ้ยออกแล้ว
โอ
ติดอยู่ในนี้
้
เย้
ยอด
วู้ ไม่ติดโว้ย
ที่ไหนอะ
ออฟฟิศ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะรางรถไฟมันต่อ
น่าจะเป็นออฟฟิศสาขาใหญ่
รางรถไฟต่อเข้าออฟฟิศเลยเหรอ
อ๋อมาตรงนี้เหรอ
คือมันทะลุมาตรงนี้ไงรถไฟน่าจะพังอ่ะ
ติง
ดูสิ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะ มีจดหมายด้วยอ่ะ นี่เป็นจดหมายของการประกาศปลดพนักงานจดหมายนี้ถูกส่งมานั่นหมายความว่าคุณถูกปลดออกจากบริษัทของเราภายในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมคุณถูกไล่ออกจากบริษัทแล้วสาเหตุก็คือมีการเรียกร้องเกี่ยวกับการทำเสียงดังรบกวน และมีจดหมายที่ทำให้เข้าใจผิดไปทั่วออฟฟิศ มีการละเมิดเอ่อข้อบังคับต่างๆของออฟฟิศ และงานของคุณในฐานะผู้จัดการไฟฟ้าสาขาโทรศัพท์และการติดต่อสื่อสาร จะเริ่มมีคนมาทำงานแทนคุณต้องเก็บข้าวของและย้ายออกไปจากออฟฟิศภายในวันพรุ่งนี้ ลงชื่อผู้กำกับ
อ้าว เรามีคนโดนไล่อะ
เฮ้ยฉันก็อยากโดนไล่ออกนะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ มีวันที่กากบาทคือวันที่ยี่สิบสี่
ใช่เอางั้นวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราต้องออกไปแล้วอะดิ
สองพันสอง ยี่สิบสี่เมษสองศูนย์สอง
ไปเถอะ
โอเค
เราออกจากที่นี่กันดีกว่านั่นหมายความว่าหลังจากออฟฟิศนี้ก็คงจะเป็นถนน
ไปไป
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ระเบิดอะไรอ่ะ
ไฟชนรถไฟชน
ไอ้รถไฟที่เรานั่งมาเปล่า
อาจจะใช่นะ
น่าจะใช่นะแต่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 ว่าไอ้ตัวนั้นมันยังอยู่ในนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันตายแล้ว
ไม่รู้โทรโทรโทรศัพท์โทรศัพท์ไปรับก่อน
ฉันไม่อยากรับโทรศัพท์เลยอะมันอาจจะเป็นใครก็ได้อาจจะเป็นผู้กำกับก็ได้อะ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
Oh, thank God you're alive.
เออ เฮ้ย พวกนายยังรอด
I was so worried you wouldn't make it out alive.
ชีวิตอยู่ ฉันเป็นห่วงมากเลยว่า พวกนายจะไม่รอดอะ
I guess it's time for you to leave, huh?
เดาแล้วว่าพวกนายเนี่ยต้องออกไป
Well,
แล้วสินะ
I can't come over there and be with you, I'm afraid.
ฉันเกรงว่านายไปที่นั่นออกไป พบ
I've got more people to try and save,
ฉัน อาจจะออกไปที่นั่นกับพวกนายไม่ได้
so
ฉันมี หลายคนที่ต้องพยายามช่วยเหลือพวกเขา
I guess this is goodbye.
เพราะงั้นนี่ คือการบอกลา
Until we meet again.
แล้วเจอกันใหม่
โอ้
ฉันฉันไม่เจอมันได้ไหมอะ ไปพวกเรา
ทางออก
นี่เป็นจุดจบของเกมนี้แล้วสินะ
ใช่เปล่า
ไปเถอะพวกเราออกไปกัน
เอโก
อื ด เย้ วู้ และแล้วก็จบซีซั่นหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะและถ้าใครชอบโลกกลับด้านแล้วก็โลกแปลกๆเหมือน Backroom แบบนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยนะคะและที่สำคัญคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะว่ากลัวตัวไหนมากที่สุดในเกมนี้และเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไป